สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Roblox ครับ และคุณก็อยู่กับ map แบบอะไรว่า Blox Fruits ใช่ไหม ใช่ปะเดี๋ยวดูก่อน น่าใช่มั้ง Blox Fruits น่าใช่ครับ เริ่มเกมมาครับเขาจะให้เลือก2ฝั่งนะครับ ระหว่าง pirate หรือ ทหารเรือเนี่ยแหละครับ คือโจรสลัดกับทหารเรือ แต่ดูสิครับ โจรสลัดเต็มทุกคนเลย ผมก็เลยเลือกทหารเรือมาเนี่ยครับ <laughs> อย่างเฟี้ยวอ่ะ <laughs> เลือกทหารเรือมาคนเดียว ตอนนี้ผมตั้งใจจะทำอะไรน่ะหรอ ผมตั้งใจจะเป็นพลเรือเอกไงล่ะ โอเค ค่า stat รู้สึกระหว่างฟาร์มนี่ไอ้พวกนี้ไว้ทีหลังนะ ผมคิดว่าตอนนี้เราต้องอัด melee ให้เคลียร์เร็วกว่าเดิมก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการฟาร์มนะครับผม โอ้โห ต่อยไป ต่อยไป ผมไม่รู้นะว่าฝั่งโจรสลัดนี่เขาจะฟาร์มยังไงครับ แต่ถ้าตามที่คุณเห็น ก็คือผมเป็นทหารเรือผมฟาร์มอย่างนี้แหละ อ้าวมันมี quest ด้วยครับ เดี๋ยวต้องไปเช็ค quest ก่อน คือผมเข้ามาผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ <laughs> กับแบบนี้ โอเค รับ quest ไป confirm โอเครับ quest เรียบร้อย ถ้า quest ตามที่อ่านถูกต้องนะก็คือให้ฆ่าพวกนี้นะครับ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา Quick Tackle Quick Tackle คือเป็นการพุ่งเข้าไปเอาไหล่กระแทกอะไรอย่างงี้ไหม เหมือนมวยปั้ม โอเค ตัวที่2 Quick Tackle ระยะน้อยมากเลย นึกว่าจะยาวกว่านี้ ไม่เป็นไรครับ ฟาร์มกันต่อ ฟาร์มกันยาวๆ ยาวๆ โอเค level up แล้ว เราควรจะอัพค่า status ครับ อย่างเห็นเมื่อกี้นะครับ เราควรจะอัพค่า defense มาสักหน่อยครับ อัพ defense มาแล้ว ไอ้พวกซอสหรือการนี้เรายังไม่มีอะไรนะครับ เราก็อัพ ค่า melee ขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อความต่อยแรงนะครับผม โอเค เอาต่อยว่าวต่อยว่าวโอเค จัดมา ฟาร์มรัวๆแล้วครับผม ตัวสุดท้ายแล้วครับ จะได้ไปส่ง quest กัน quest นี่จะได้ตังค์ประมาณ 350 เบรีนะครับผม แล้วก็จะได้ค่า EP ด้วยนะครับ อัพ defense 2 หมัด 1 ครับ ตาม step ดังนั้นพอเราอัพค่า defense ถึงประมาณ 15 แล้ว หลังจากนั้นเราค่อยอัพ melee นะครับ ตาม step ที่ผมคิดเอาไว้ คิดว่า ช่วงนี้ก็ได้จะต้องรับ quest จากไอ้หมอนี่ไปก่อนนะครับ เพราะว่า เรายังเลเวลเราได้อยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับ ไอ้ Quick Tackle เนี่ยถ้ามัน <laughs> ดูง่อยจังวะ ถ้าพุ่งมันดูแรงนะ แต่ damage มันน้อยมากเลยให้ตายเถอะ อึ๊บย่อ เกมนี้ผมก็ไม่มีความรู้อะไรเยอะนะครับ ผมก็จะเล่นตามภาษาคนไม่รู้เรื่องไปก่อนนะครับ โอเค คิดถึงจริงเลยเกม Roblox ของ One Piece เนี่ย Quick Tackle ไม่เจ็บอีกแล้ว ตอนนี้ผมเป็นทหารเรือคนเดียวในเซิร์ฟนะครับ ถ้ามีฝั่งโจรสลัดมาบุกนะครับ แน่นอนว่าผมแตกแน่นอน เพราะว่าฝั่งโจรสลัดน่าจะมีผลปีศาจหรือเพลงดาบที่อันตรายต่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับ คิดว่ามีแต่แตกกับแตกครับ ถ้ามันบุกมานะครับผม โอเค มาดูดีกว่าว่าเติมอะไรได้มั่ง <laughs> จะเติมอย่างเดียวเลย โอ้ แพงๆนะครับ ผมมาเช็คราคาเฉย เดี๋ยวเราฟาร์มได้สักช่วงแล้วเราไปไอ้นี่ดีกว่า ไปสำรวจเกาะ ที่เป็นเกาะของทหารเรือกันดีกว่านะครับผม โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นตังค์ อู้ 290 ได้เยอะพอๆกับจะถึง quest เลยนะเนี่ย ตรงนี้ จากที่ดูนะครับ ทำไม <laughs> กองบัญชาการทหารเรือมันแปลกๆวะ คือเหมือนเคยเห็นในสักแบบหนึ่งที่เป็นวันพีซเนี่ยนะครับ แต่แบบ มันดูไม่มีอะไรเลยเหรอฮะกองบัญชาการก็เข้าไม่ได้ น่าจะเป็นแบบที่มาเก็บกล่อง โอ้โห 814 คุ้มอยู่ ค่าขึ้นมาโคตรคุ้มเลย ตอนนี้ผมมี 3,600 บาท ต้องเรียกว่าเบรีสิ เกมนี้มันเบรีให้ตายเถอะ เพราะไงมันเป็นวันพีซถ้านายบอกว่าบาทมันก็ประเทศไทยเลย โอ้ มีค่าหัวด้วย อันนี้คือค่าหัวคนในเซิร์ฟเหรอครับ ถ้าแบบ เดี๋ยวเช็คก่อน ใช่ครับ เป็นค่าหัวคนในเซิร์ฟครับ ถ้าล่าก็จะได้ตังค์ตามนี้ครับ โอ้โห เกมดีอ่ะ เกมดีมาก เฮ้ย ไม่เคยเห็น คนในเซิร์ฟโดนค่าหัวแปะอย่างนี้นะ ถือแบบเป็นเกมที่ดีนะแบบนี้ อันนี้ทำอะไรเอ่ย โอเคครับ ผมยังไม่เข้าใจไอ้ตัวนี้เหรอกองปริศนา ปริศนาไงวะ โอเค อันนี้เป็นร้านขายดาบ เจ้าคาตานะหรืออะไรนะจ้านายจ้า อันนี้ค่อยว่ากัน ตรงนี้เป็น Blox Fruits อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ นี่ผลระเบิดแล้วเนี่ย โอ้โห รู้สึกที่นี่เขาจะขายนะครับ ดูเหมือนไม่รู้ว่ามี drop หรือเปล่า แต่ที่รู้มีขายนะครับ ผลที่ผมอยากได้ในการเป็นพลเรือเอกของผมนี่คือผลไรเนี่ยครับ ผลแสง 650,000 แน่นอนครับว่า ชาติหน้าตอนบ่ายๆครับ เราเก็บตังค์ถึงนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแบบนี้ก็น่าสนใจนะ อาจจะเล่นยาวเลยก็ได้ จนกว่าเราจะเป็นพลเรือเอกของที่นี่นะครับ รู้สึกอันนี้ก็จะเป็นเรือนะครับที่ เรือที่แบบให้เราซื้อตรงนี้ก็ยังเป็น boat อยู่ดี โอเค ตรงนี้มี Blox Fruits ที่เราต้องซื้อ ตรงนี้เป็นดาบ ผมคิดว่า เราซื้อคาตานะไว้สักอันดีกว่านะ ขอซื้อคาตานะหน่อยเพื่อน1,000โอ้เท่ชะมัดย่านเลยอะโคตรเท่ เท่จัดๆอะครับ ผมไม่รู้ว่าเกาะไหนฟาร์มเป็นยังไงนะ แต่แบบ ผมคิดว่าผมต้องทำ defense ที่นี่ให้มันได้ สูงสุดก่อน เรืออีกแล้วทำไมพวกนายจะขายเรือกันตรงนี้เหรอฮะทำไมนายต้องขายเรือทั้งสองอันด้วย ตอนนี้ combat ผมก็ ก่อนจะไป เกาะอื่นนะครับผมตั้งคิดว่าจะฟาร์มที่นี่ครับ ถึงมันอาจจะแบบช้าลงหรืออะไรก็ตามนะ ตามที่ค่าที่ผมตั้งไว้ผมกะจะ Defense 20 Melee 20 ครับ ส่วนซอสก็ ดูก่อนนะครับว่า ความไวของเลเวล จาก quest ไอหมอเนี่ยมันได้เยอะมากน้อยแค่ไหนครับ เพราะว่ามันก็ไม่น่าจะได้ฟาร์มอะไรเยอะหรอกนะครับ ยับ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  ผมไม่รู้นะว่าต่อยแล้วค่า melee มันขึ้นหรือเปล่านะครับ ไม่ขึ้นนะครับแปลว่าใช้อาวุธอะไรก็ได้นะครับ ในการต่อสู้ครับ ไม่ต้องหาอาวุธหลักแค่อัพเวลแล้วก็เอาค่า status ไปอัพตัวเองนะครับ โอเคสองแล้วสองแล้วสองแล้ว กระทืบหน้าเขาให้สามเรียบร้อยสวยงามงามแท้ไรน่าจะตึง ได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจ เพราะว่าถ้าผมออกเกาะเลยนี่คือ <laughs> มีแต่แตกกับแตกครับ ขนาดโจรสลัดเขาทะเลาะกันเองเนี่ยครับผมที่แบบกากสุดในเซิร์ฟตอนนี้ก็ไม่น่าจะออกไปทำอะไรพวกเขาได้นะ ซึ่งคิดว่าโหผมเป็นแบบพลทหารที่แบบกากกร่อยมากเลย ตอนนี้อัพ melee ไปรัวๆครับเพื่อความเร็วในการฟาร์มนะครับ โอเคแล้วนั้นก็รับ quest รัวๆครับผม โอเค เดี๋ยวตัดคลิปกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาวนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ค่า status ตามที่ผมบอกนะครับ โอเค ตัด โอเคครับ ตัดกันมาครับ ระหว่างที่ ฟาร์มอยู่ครับทำให้ผมรู้อะไรบางอย่างนะครับ คุณเห็นทางล่างขวาไหมครับ นั่นคือ คล้ายๆเรียกว่าความถนัดในอาวุธนะครับผม ซึ่งตอนนี้หมัดผมเลเวล 13 นะครับ ส่วนคาตานะเลเวล 1 นะครับ แล้วก็ตามที่เห็นเลยครับว่าถ้า เราเลเวล 20 ของหมัดนะครับ เราก็จะได้ Ground Smash นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Air Slash นะครับของคาตานะเลเวล 20 แต่ ถ้า Z นะครับก็จะเป็น Quick Rush โอ้โหโคตรท่าโคตรเท่ damage โคตรกาก <laughs> นี่ครับผม โอเค และจากนั้นผมคิดว่า <laughs> ตามที่เราคิดไว้ครับ นี่ครับ ค่า status ของเกาะแรกเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าทำกว่านี้นะครับ มันจะรับ quest 2 quest นะครับ แล้วก็ มันจะขึ้นนะครับ คืออะไรขึ้น คือขึ้นช้ามากนะครับ ตอนนี้ เราต้องออกผจญภัยแล้วครับ ตอนนี้ เรามาดูแผนที่ตรงนี้ดีกว่าว่าตรงนี้เป็นยังไง ตรงนี้คือเกาะบ้านเรานั่นเอง เกาะบ้านเราโจรสลัดคือฝั่งตรงข้าม ตรงนี้น่าจะเป็นเมืองกลาง แน่นอนว่าเราควรมาตรงเลเวล 15 บวกตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเวล 14 แต่เราก็คิดว่าสามารถไปสู้ได้นะครับ คือออกซ้ายนั่นเอง ถ้าตามแผนที่นะครับ คือตรงที่เป็นป่าตรงนั้นนะครับ เยอะแยะนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะโดนตัดหรือไม่โดนตัดก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ เราต้องไปดูกันตรงนั้นนะครับว่า เราจะโดนคนดักตีหรือเปล่า ถ้าเราโดนคนดักตีนะครับ เราก็จะแตกนะครับ พอแตกก็จะจบคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องลุ้นให้ผมได้ฟาร์มสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนโดนดักตีนะครับผม มีเรือฟรีด้วยหรอ แต่เรือกากอะไรผม เดี๋ยวลองดูเรือฟรีก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไง เราลงน้ำได้ครับ เราไม่มีผลปีศาจ โอเค เรือฟรี ไป ไป ขับไงวะ รอเรือแล่นเหรอ นี่เรือออกแล้วเนี่ย โอ้โห เรือเร็วอยู่ครับ ก็ถือว่าเรือฟรีไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ โอเค ล่อนเร็วมากเลย ดีเยี่ยม ข้างหน้านะครับ เห็นเรือไกลๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโจรสลัดหรือเปล่า แต่ที่รู้ตอนนี้น่าจะมีทหารเข้ามาอยู่แก๊งเราอีกคนแล้วนะครับ โอ้โห เป็นทหารนี่มันเท่จริงๆเลย <laughs> ว่าไปนั่นนะครับ โอ้ มีหลอดเลือดเรือด้วยครับ คิดว่าน่าจะมีการโจมตีเรือกันได้นะครับผม ต้องระวังนะครับ ซึ่งเกาะนี้เป็นเกาะผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าอยากให้แน่ใจมากๆ คือจะไม่เจอโจรสลัดหรือ มีใครมาบูลลี่ตอนฟาร์มเรเวลนะครับ เพราะว่าถ้ามีคนมาบูลลี่ตอนฟาร์มเรเวลนะครับ ผมคิดว่า เราก็สู้เขาไม่ได้หรอกนะ ก่อนอื่นเราต้องหาที่รับ quest ก่อน แต่ก่อนอื่นขอเช็ค damage กับลิงหน่อย อ๋อ พวกลิงนี่เอง ฉันคิดถึงนายจริงๆเลย มังกี้เอ๋ย ฉันคิดถึงนาย เห็นได้ชัดนะครับว่าเลือดของเราสู้กับลิงแล้วงอกง่อยจัดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถโดนรุมได้ เราก็เลยต้องตีทีหนึ่งต้องให้เลือดมันรีทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดิ อันนี้ไม่ใช่ quest นี่หว่า โอ้ยมองพลาดมองพลาดให้ตายเถอะ คิดว่า quest น่าจะอยู่ตรงนั้นเลยนะ ผมดีใจจริงๆที่เจอพวกลิงมันอีกแล้วนะครับเพราะเกมวันพีซ Roblox อันอื่นที่มีลิงนะผมก็ชอบไปตีลิงนะ <laughs> ถึงพวกมันจะเก่งก็เถอะ โอ้โห ขอเก็บ monkey ก่อนดีพี่ อันอื่นผมคงไม่ไหว มันบอกว่ามีตัวอื่นด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีตัวอื่นด้วยหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นผมอยากไปเช็คว่าเกาะนี้มันมีกล่องด้วยหรือเปล่านะครับ ไม่เจอแฮะ อู้ นี่ไง ไม่ใช่กล่องว่ะ เป็นกล่องนี่แหละ แต่ไม่ใช่กล่องสมบัตินะครับ แล้วผมก็ยังไม่เจอ monster ตัวอื่นเลย เอ๊ะ นั่นใครวะนะ ไปเช็คแป๊บ ไปเช็คแป๊บ ถ้าเป็นโจรสลัดผมก็ต้องกำจัดทิ้งหน่อยนะ ช่วยไม่ได้อะโอเค มีคนมาเหมือนกันครับ มี2เกาะแล้วนี่อ่ะ ก็คิดว่าน่าจะแบ่งกันฟาร์มสบายนะ ถ้ายังไม่มีใครมาบูลลี่เรา เพราะว่าในเกาะในห้องเนี้ยมันมีแต่คนเก่งๆ มันไม่น่าจะมีใครมาเกาะ เลเวลเท่านี้นะครับ ผมคิดว่าผมก็ต้อง ฟาร์มกันยาวๆไปเลย ลิงมันอยู่ห่างกันมากเลยวะไม่ชอบเลยอะ ถือว่าเป็นขวากหนามในการฟาร์มของเรานะถ้ามันอยู่ไกลกันขนาดนี้ ถึงจะมีเวลาให้ regen เลือดก็เถอะแต่แบบ โอ้มันเสียเวลาเหลือเกิน มันเสียเวลาเหลือเกิน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะฟาร์มต่ออีกหน่อยนะครับ ให้เลเวล จริงๆอยาก 30 แต่ไม่รู้ว่ามันต้องไปเกาะนู้นด้วยไหม แต่ คิดว่า 25 ก็น่าจะมาถ่ายคลิปที่2ได้ ถ้ามีคนดูนะ ยังไงครับ วันนี้ผมพลทหารขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า